สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 31 สิงหาคม 2567 นะครับผม พา FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาหาเซียนดินพี่น้องนะครับ พามารับชมโค้งสุดท้ายนะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2567 ครับ มาหาเซียนดิน 3 งวดนะครับ เข้า 2 งวด หลุดงวดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เซียนดินให้ต่องวดแล้วนะครับ มามื้อนี้จะมาให้เซียนดินคัดเน้นให้เนาะพี่น้อง นี่แหละครับ เพิ่นก็ขายอาชีพหลักนะครับ เพิ่นก็ขายไก่ย่างนะครับท่านผู้ชม เอาอยู่แถวอำเภอสว่างแดนดินนี่แหละพี่น้อง <laughs> เอาเข้าไปหาเซียนดินนำกันนะครับผม ฝนก็กำลังลงเม็ด ฝนกำลังตก <laughs> ลูกค้ามาซื้อไก่ อู้ ไก่ย่าง
เอาว่าไก่
ลูกค้ามาซื้อไก่ท่านผู้ชม
จะมาจี
<laughs>
เอาเลย จักหมากหนึ่งก็ได้
เอาไปสองหมาก
ไม่
สวัสดีครับ ใกล้มื้อเข้ามาแล้ว มื้อนี้วันที่ 31 แล้ว
เออ งานใกล้เข้ามาแล้วเนาะ FC ก็ติดกันนี้เนาะ ตั้งใจอยู่เนาะ สวัสดีแม่หมู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้
เอามาครับ มุมไหน
เล็กเหลือซ้ำนี่แหละ
คัดให้แล้วแม่นบ่
ครับ คัดให้แล้ว
โอ้ คัดให้เหลือ
แล้วก็เพิ่มความฝันหน่อยพร้อม ฟันแล้ว
ฟันแล้ว ครับ คัดให้เหลือน้อยคู่
ครับ เหลือบนสามล่างสาม
โอ้ จากห้าคู่เหลือสามบ่
ครับ
งวดที่แล้วนี่ บอชุดที่ให้ต่องวดเนี่ย ชุดเต็ม เดี๋ยวชุดเต็มให้ FC กันเบิ่งนะครับ
นี่อันนี้ชุดเต็มครับ ชุดเต็ม
ชุดเต็มพี่น้อง
ชุดเต็ม
นะครับ ชุดเต็มเห็นบ่
เต็มอยู่ทั้งเต็ม
ชุดเต็ม ชุดเต็มบนล่าง
บนล่าง
อันนี้ชุดที่คัดมาเหลือ
เหลือห้าครับ
เหลือห้าคู่
ครับ บนห้าล่างห้า
เห็นชัดบ่พี่น้อง คันเห็นบ่ชัดเบิ่งของบ่าวเฒ่านี่ ที่บ่าวเฒ่าเขียนให้ แม่นบ่ เซียนดิน
แม่นอยู่
แม่นครับ แม่น
นะครับ ชุดเต็มนะครับ ชุดเต็ม
ชุดเต็ม
ตัวเน้นหาคู่คือ91 96 98
ครับ 98
01 06
ครับ 01 กับ 06
บนนี้เด่นตัวไหนครับเซียนดิน
บนนี้เด่นเดี๋ยวนี้เหลืออยู่ 91 96 98ครับเหลือสามคู่ตอนนี้วันนี้โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
เหลือให้เหลือสามคู่ครับ
เหลือสามคู่เท่านั้น
จะเน้นหนักคือลงทุนสองคู่นี่ครับผม
96กับ 98
ครับ
วิ่งนี่บนนี่9กับ0
ครับหนักอยู่ 9ครับ
เด่นที่ 9
เด่นที่ 9
โอ้เด่นที่ 9
ส่วนล่างนี่เน้นที่ 8ครับ
เน้นที่ 8
ครับเน้นที่ 8ก็ตัวที่คัดออกแล้วคือเหลือ 86 87แล้วก็ 46
อันนี้ชุดเต็มนะครับเนาะ
ครับชุดเต็ม
ชุดเต็ม
ครับ
บนมีหลักเก้าพี่น้องหลัก 9 กับ 0นะครับล่างมี 8 กับ 4 8 กับ
ครับ
4
ครับ
81
86
86 87
46แล้วก็
4 4 6เน้น 46 กับ 48
ครับ ครับแต่ว่ามันนี่ผมมาคัดใหม่แล้ว
ครับ
เหลือบนสามคู่ล่างสามคู่
อันนี้ชุดเต็มได้อพี่น้องได้อแคปหน้าจอไว้อันนี้ชุดที่เพิ่นคัดมาให้เหลือ 3 คู่ เดี๋ยวจึงเขียนให้นี่ครับผม
นี่เหลือสาม
เหลือตัวใดนะครับเซียนดิน
วันนี้เหลือ 91บนครับ 91 96 98ครับเน้นสองคู่ครับบนคือ 96 กับ 98
ครับดับชนเด่นตกลงเป็นเด่นมันว่า 98 เนี่ยเป็นเด่นโอ้
มันมาถึงว่าเน้นน้ำความฝันน้ำครับ
ก็เลยเป็นดับชนเด่น
ครับ แต่ว่าล่างกะเลยให้เหลือสามตัวกันครับสามคู่กัน
ครับ
เหลือ 86 87แล้วก็ 46ครับก็เน้นให้สองคู่กันครับ
ครับ
86กับ 87
เลขฝันล่าง 86 87 46
ครับ
ฝันจังไดคือได้คือว่า 03 89 95
อันนี้ฝันนี่คือหลังจากนั้นแล้วว่าฝันว่าไปคืองานหยังนี่แหละ
ครับ
แต่ว่าบ่แม่นอยู่นี่ดอกคือเป็นงานหยังก็บ่ฮู้ไปกับแฟนนี่ล่ะ
ครับ
กำลังนึ่งข้าวอยู่บัดมีผู้ชายเพิ่นละย่างมาเพิ่นละถืออันข้าวโพดข้าวกำมาให้มันเป็นสองมัดจังซี่เนาะเอามามัดให้เอามาใส่ในหวดให้เอามาใส่หยังกำลังอันนึ่งข้าวอยู่เลยว่าเอาโลดเอาให้แล้วว่าบัดนี้ผมเลยว่าเพิ่นเลยนั่งคุยกันเลยว่าโอ้จักสิซื้อเลขตัวใดเว้ยผมเลยว่าเพิ่นเลยว่าเอ้าบนนั้นวิ่ง 3ผมเลยว่าเฮ้ยวิ่ง 3วิ่ง 3ก็จะไม่ซื้อตัวเดียวบ่ดอกมันซื้อมันนั่นลงทุนหลายก็เลยว่ามันสิยากหยังเนาะว่า 03บนมันออก 03บนบัดนี้ขนาดบัดนี้เลยบอกไปแล้วว่าวิ่ง 8ล่างผมเลยว่าวิ่ง 8 8หยังล่ะบ่ต้องกักดอกกะสิบอกก็บอกให้มันเบิดโลดแล้วเลยว่าก็ 89อันเด้แล้วว่าวันแล้วสิลูกหนีแล้วเลยว่าแต่ว่าอย่าลืม 95เด้อแล้วว่า
โอ้
แต่ว่า03บ่มีในอันนี้
03บ่มีแน่นี่
บ่มีในสูตร
ในสูตรนี้
บ่มีครับ
ในสูตร95กับบ่มีเด้
บ่มี
มีแต่89
ครับ
อืม
คือตรงกันคือตัวเดียวนี่
ฝันว่าเขามาบอกดิผู้ใดก็ที่บอกนะ
เป็นผู้ชายครับ
อืม
คือไปขายของนี่แหละเพิ่นนั่งมัน
อ่า
ผมกำลังนึ่งข้าวอยู่จังซี่ล่ะ
อืม
เมียก็กำลังคือย่างไก่จังซี่
ครับ
เพิ่นลานย่างมาละถืออันข้าวโพดมันเป็นข้าวโพดต้มนี่ล่ะข้าวโพดข้าวกำมาให้
ครับ
เรามาเอาใส่ในหวดให้ผมเลยว่าเอากำลังนึ่งข้าวอยู่เจ้าจะเอามาใส่กันเจ้าสิมาอุ่นให้ข้อยใส่ข้าวแล้วก่อนแล้วว่า
อืม
แล้วก็เลยนั่งคุยกันแล้วว่า
อืม
นั่งคุยกันแล้วว่าแล้วบอกว่าจักสิซื้อเลขตัวใดดอก
อืม
เราก็เลยว่าเอามันสิยากอิหยังบนน่ะวิ่ง3แล้วว่า
อืม
ผมเลยว่าวิ่ง3เนี่ย3หยังก็03แหมมันออก03แหมบนแหม
เอาให้เซียนดินเขียนให้ชุดสรุปนะครับท่านผู้ชม
ก็เลยว่าห่วย
กับเลขฝันนำ
เอาวิ่งบนเนาะครับ
ครับนี่แหละครับตามนี้เลยครับ
แบบนี้นะครับ
เขียนเซียนดินเซน้ำนะครับผมอันนี้ชุดสรุปด้วยพี่น้องเด้อหนึ่งนะครับผม
หนึ่งไอ้
9ครับผม
ก่อย่อยบ่
ครับ
ลืมนี่เนาะบ่ได้เขียนได้เขียนอะไรกัน มีแต่เขียนเองเนาะได้
เออ
บ่ต้องเขียนเอานะกับโค้งสุดท้ายเนาะ
อ่า
เขียนแต่อันนี้แล้วเนาะวิ่งบนแล้วเนาะ
ครับ
วิ่งบน บน 9 กับ 0อันนี้จังว่องเอาเนาะครับ
ครับ
อันนี้บน 91 96 98
ครับ
อันนี้วิ่งล่างครับวิ่งล่าง8 กับ 4ล่าง8 6
โค้งสุดท้ายท่านผู้ชมเลย
8 7แล้วก็4 6
4นี่คือจับ46มาคู่เดียว
ครับจับมาตัวเดียว
ครับ
มันบ่ถือว่าเด่นนะครับ
ครับเลขฝัน
เลขฝันครับลองเบิ่งผมก็มักเลขฝันอยู่เด้อคืองวดนั้นน่ะที่ผมว่า4อันนั้นเนาะที่46น่ะบ่มีในอันนั้นเด้บ่มีในล็อกเด้ผมก็เลยมัก03นำแต่ว่าเราซื้อจักอันอยู่ได้บ่อยู่นี่แล้วก็95
ครับ
ช่วงนี้บ่มีเลยครับ
เอาอัดขีดใส่วงตัวที่เน้นนะครับ
ตัวเน้นนะครับ
ครับผม
อันนี้ ซื้อบ่ได้แล้ว
หาบ่ได้แล้วครับ 98 นี่ดัง
บ่ได้เลย
จ้ะ
ผมก็บ่ได้ ผมก็บ่ได้อีกคือกัน
เอานะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ชุดสรุปด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มที่เซียนดินให้ อันนี้บ่าวเฒ่าที่มาแต่ต่องวดนะครับ อันนี้ชุดสรุปท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะครับ คัดให้เหลือเด่น 9 91 96 98 เน้นที่ 96 กับ 98 วิ่งบน 9 กับ 0 แต่ว่าเด่น 9 ได้อพี่น้องเด้อ ล่างวิ่ง 8 กับ 4 เด่นที่ 8 นะครับ เน้น 86 87 ตัวรองคือ 46 นะครับ เลขฝัน 03 89 95 นี่ครับ หรือผู้ใดมักหาชุดนะครับ บนจะมีหลัก 9 กับ 0 หลัก 9 9 91 96 98 หลัก 0 01 06 นะครับ ตัวที่เพิ่นเน้นให้ต่องวด ล่างหลัก 8 กับ 4 เด่น 8 คือ 81 86 87 เด่น 4 คือ 46 กับ 48 อันนี้ชุดเต็ม อันนี้ชุดโค้งสุดท้าย แล้วก็ท่านผู้ชม ชุดเลขไม่น่าลงทุน ดับชนเด่นมันมา 89
นั่นชนเด่นเลย
เพิ่นเลยว่าตัดออกพี่น้อง เอาเป็นเด่นนะครับ ดับชนเด่น เอาเป็นเด่น โอ้ คือดับเลขฝันแม่หมู เลขฝันบ่าวเฒ่า เลขประจำบ่าวเฒ่าเลยครับนี่
เอามึงเด้องานนี้
อันนี้ชุดดับเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ครับ นะครับ ตามสูตร อันฝันที่แรกเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถเพิ่นครับผม ทะเบียนรถเพิ่น 98 กับ 86 แต่ว่า 86 ก็ตรงกับนี่นะครับเนาะ 98 ก็ตรงกัน
ครับ ได้ลงทุนแต่ตัวนี้แหละเว้ย 886
886
ครับ ซื้อไว้แต่อันนั้นไปละ
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายสรุปให้แล้วนี่นะครับเนาะ เน้นตามนี่ เอาครับผม ขอบคุณ
ครับ
เซียนดินนะครับเนาะ
โชคหมานครับงวดนี้เฮา
โชคหมาน
สาธุนะคะ
ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ หาผู้ใดมักนะครับ แต่ว่านี่คือจะหาบ่ได้ละละ 98
บ่ได้ครับ บ่ได้ น้องก็ไปสว่างก็บ่ได้
แต่ว่าล่างนี่เน้น 86 กับ 87
แม่น
อันนี้พอหาได้อยู่เด้นี่
น่าสิได้ครับ นี่ล่ะ ผมว่าก็จะเสี่ยวตัวนี้ละมั้งสิซื้อ
ครับผม เอาพี่น้อง
แต่ตัวนี้กะไปนำแน่เลยความฝันผม ในความฝันผมก็มักตัวนี้หลาย
03
แม่น กับตัวนี้ล่ะ สองโตนี่ล่ะ
เลขฝัน 03 89 95 พี่น้อง ตามที่เพิ่นเล่าให้ฟัง
ตัวนี้ว่าก่อนสิย่างเพิ่นว่าอย่าลืม 95 นำ เอาคือไร แถมมาอีก แปลว่าเพิ่นแถม
อันนี้ก็เพิ่นว่า
เพิ่นแถมเนาะ ผมก็เลยแถมในความฝันนำคือกัน
เออ เอาให้โชคให้หมานพี่น้อง
ครับ ให้ ครับ เอฟซีมาโชคมันหมานเนาะครับ ของบ่าวเฒ่าของแม่หมูก็ได้
ค่ะ ครับ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ